ร้อยเรื่องเมืองไทย
คนไทยผูกพันกับน้ำมาแต่อดีต ตั้งบ้านเรือนชุมชนริมแม่น้ำลำคลอง เรียกอย่างสามัญว่าบาง กาลเวลาผันผ่านขยายจากหมู่บ้านสู่เมือง วิวัฒน์สู่ศูนย์กลางความเจริญแห่งราชอาณาจักร แม่เจ้าพระยาไหลรินผ่านชุมชนเล็กๆริมน้ำ เรียกขานมาแต่โบราณว่าบางกอก บ้างว่าชื่อบางกอกมาจากลักษณะผืนดินที่ลำน้ำวกโค้ง ล้อมเป็นวงเกือบรอบ เกิดสภาพคล้ายเกาะจึงเรียกบางเกาะ ต่อมาเพี้ยนเป็นบางกอก บางก็ว่าพื้นที่ชายน้ำเดิมมีต้นมะกอกขึ้นอยู่มาก ดังปรากฏนามวัดมะกอกนอกและวัดมะกอกในมาตั้งแต่กรุงเก่า ภายหลังกร่อนคำจากบางมะกอกเป็นบางกอก รัชสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชครั้งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองลัดส่งผลให้น้ำเปลี่ยนทางเดิน คลองขุดขยายเป็นลำน้ำใหญ่ ส่วนแม่น้ำสายเดิมตื้นเขินกลายเป็นคลองบางกอกน้อยและบางกอกใหญ่ เมืองบางกอกเจริญขึ้นตามลำดับจนกลายเป็นท่าเรือและด่านขนอนจัดเก็บภาษีเรือสินค้า ที่ขึ้นล่องระหว่างปากอ่าวกับพระนครศรีอยุธยา ภายหลังจึงเปลี่ยนนามใหม่เป็นเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร เมืองธนบุรีในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีบทบาทฐานะหน้าด่านสำคัญป้องกันข้าศึกทางทะเล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายป้อมปราการที่เมืองบางกอก และสร้างป้อมวิชาเยนที่ริมฝั่งตะวันออก ชาวต่างชาติที่ล่องเรือเข้าสู่สยามกล่าวถึงธนบุรีว่า เป็นเมืองใหญ่เต็มไปด้วยสวนผลไม้อนุดมสมบูรณ์ มีป้อมปราการมั่นคงแข็งแกร่ง ธนบุรีดำรงความสำคัญสืบเนื่องตลอดสมัยอยุธยา เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงขับไล่อริราชศัตรูออกจากผืนแผ่นดินไทย กอบกู้บ้านเมืองได้แล้วทรงเลือกตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่ที่กรุงธนบุรี ทรงใช้คลองลัดบางกอกเป็นคูเมืองด้านตะวันออก แล้วขุดคลองเชื่อมระหว่างคลองบางกอกน้อยกับบางกอกใหญ่ เพื่อเป็นคูเมืองด้านตะวันตก กรุงธนบุรีจึงกลายเป็นเมืองที่มีน้ำล้อมรอบเช่นเดียวกับพระนครศรีอยุธยา ชัยภูมิอันโดดเด่นทำให้เมืองธนบุรีเจริญเฟื่องฟู ดึงดูดผู้คนทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัย ประกอบสัมมาอาชีพ เกิดชุมชนกระจายกว้างขวาง เป็นรากฐานการสถาปนากรุงเทพพระมหานครในเวลาต่อมา
ร้อยเรื่องเมืองไทย